สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สไนเปอร์ยาฮูอยู่กันใน map Vehicle Legends และในตอนนี้เป็นอัปเดตใหม่ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และในครั้งนี้ผมจะพาทุกคนมาซื้อรถคันหนึ่งเป็นรถที่เท่มากๆเลยนะครับ เป็นรถที่เคยมีมาก่อนและก็ถูกถอดออก และในอัปเดตนี้เขาก็เอาเข้ามาใหม่นะครับ ไปดูกันมันจะเป็นรถอะไรนะยาฮูนี่เลยทุกคน MuskelVan นะครับผมชอบมากรถตู้จับเด็ก หวังว่าวัยรุ่นจะชอบกันนะถ้าใครเห็นรถคันนี้เนี่ยวิ่งหนีเลยนะครับ เดี๋ยวจะจับเด็กได้เลย เอาละฮะทุกคนครับ MuskelVan นะครับ หรือชื่อในชีวิตจริงนะครับ Chevrolet Astro ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ มีในชีวิตจริงด้วย ว้าว เท่นะ เปิดประตูให้ดู นี่ โอ้โหทำรายละเอียดมาดีมากนะครับ รอบนี้ เปิดประตูเครื่อง เอ้ย ไม่ใช่ เปิดฝาห้องเครื่องได้ เปิดประตูคนขับได้นะครับ แล้วก็เปิดด้านหลังเอาไว้เก็บเด็กน้องๆได้นะ เออ ไม่รู้ว่าไปส่งโรงเรียนหรือว่าเอาไปขายไม่แน่ใจเหมือนกันนะเรามาซื้อไปพร้อมกันเลยนะ ราคาก็ไม่แพงนะครับ หมื่นเจ็ดพัน เครดิต สาม สอง หนึ่ง purchase โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เจ้ารถคันนี้ก็เป็นของเราแล้ว ว้าว มา มา spawn ดูกันเลยนะครับ MuskelVan หรือ Chevrolet Astro โอ้โห เหมาะกับทะเลมากนะครับ ไปทะเลก็ดี หรือว่าจะไปจับเด็กแถวๆนี้ก็ได้ มา มาลองจับเด็กกัน ฮึบ โอ้ย ได้เด็กมาหนึ่งคน อุ้ย ได้เด็กมาสองคนว่ะเอาว้าวว้าวว้าวรถจับเด็กว่ะเฮ้ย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 เด็กหนีเด็กหนีจับเด็กอีกคนนึงมาเออจับเออจับอันนี้ <laughs> เฮ้ยได้เด็กมาเต็มรถเลยคนไทยด้วยนะคนนี้นะครับ เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหเด็กเพียบเด็กเพียบครับแม่เป็นรถที่จับเด็กที่มีประสิทธิภาพจริงๆเลยนะครับคันนี้นะ เอาท่าทุกคนครับเดี๋ยวเราไปลอง test ช่วงล่างของเขากันเลยดีกว่านะมาดูครับมาดูครับว่ามันจะโหดแค่ไหนครับกดในตัดนี่มีวิ่งไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหนึ่งร้อยห้าสิบครับความเร็วยังขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบครับแต่ว่านี่เลยเราจะมาขึ้นทางนี้ครับเราจะมาทดสอบช่วงล่างว่าจะนุ่มนวลแค่ไหนกดบวกในตัดอีกนะครับโอ้โหวูนโอ้โหตูมช่วงล่างดีเออดูครับโอ้โหขึ้นเขาก็ได้ขึ้นเขาลงห้วยก็ดีนะครับว้าวโอ้โหดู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงหมดปัดโถเฮ้ย เออเราต้องเอาไปแต่งซิ่งก่อนทุกคนนะมันถึงจะไหวนะครับปึ๊บโอ้โหขนาดอัดในตัดช่วยเนี่ยไม่ไหวนะครับตอนนี้นะ และนี่ก็คือความเร็วสูงสุดของเขานะครับทุกคนฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเกือบสองร้อยนะครับและเรากดอัดในตัดไปด้วยได้นะครับนี่แค่เดิมๆนะมา อัดในตัดไปจะเพิ่มขึ้นไปถึง สองร้อยยี่สิบนิดๆนะครับโอ้โหเหินเลยละกันนะฮุบตูม น้องๆทุกคนฮะรู้สึกว่ารถคันนี้มันช้าเกินไปใช่ไหมแต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะเพราะเรามีตารานเพนเฮาส์กัลลัสไป เราจะไปแต่งเต็มกันนะ มันจะแรงซิ่งแน่นอนนะครับการจับเด็กของเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะไอ้ย่า มาทุกคนฮะ ผมก็จะหมุนตัวรถได้ไม่ค่อยมากนะครับ เพราะตัวเกมมันบั๊กนะ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะปุ๊บเนี่ยมันจะชอบมุดเข้ามาข้างในนะปุ๊บอ่า นี่ฮะ หมุนเยอะไม่ได้ครับ มันจะมุดเข้ามาข้างในแล้วจะรู้สึก รู้สึกแย่มากเลยนะอ๋อไม่ดีไม่ดีไม่ดี อ่ะผมจะอยู่นิ่งๆตรงนี้นะครับ อ่ามาเริ่มกันด้วย performance upgrade นะครับ front it เอ้ย front induction นะครับ ก็ใช้เป็น super charge หกหมื่นเครดิตจัดมา ระบบขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็เป็น all wheel drive นะฮะ โอ้โหสี่หมื่น engine upgrade แน่นอนครับ แปดหมื่นห้าพันนะฮะ เรารวยนะครับ เรารวยเงินเราเยอะนะ เงินมันเหลือนะครับ เบรกก็ตัวเต็มนะครับ Low transmission นะครับ ตัวเต็มฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับสำหรับ performance และที่ว้าวของคันนี้ก็คือมี body modification นะครับแจ่มมากๆเลย มาดู body กันหน่อย ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรให้เราแต่งมาก นั่นไงผมว่าแล้ว ก็มีปีกหลังนะครับ โอ้โหเอ้ย เท่นะ ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูทุกแบบเลยนะครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะฮะ อ่า แบบที่สองนะครับ แบบที่สามนะครับ แบบที่สี่นะฮะ แบบที่หก แบบที่ห้าทำไมข้ามไปเลยล่ะ แล้วก็แบบที่เจ็ดนะครับ ต้องซื้อก่อนนะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งแบบที่ผมจะใช้นั้นก็คือ
Fifteen minutes later.
แบบที่หกแล้วกันครับทุกคน มันดูเท่ดีนะฮะ นี่เลย ว้าว โอเคนะ ประมาณนี้ครับ มาครับทุกคนฮะ มาต่อกันที่ระบบ suspension เลยนะครับ ก็ช่วงล่างเนาะเขาก็อัปเดตมารอบนี้ทำมาดีมากนะครับ มี suspension height กับ suspension stiffness นะครับ ก็คือมันจะเลือกแบบนี้เลยนะ suspension height ก็คือจะเป็นความสูงนะครับ ก็จะเลือกโหลดเตี้ยหรือว่าแบบเดิม หรือว่ายกนิดนึง หรือว่าจะเป็น monster truck เลยนะครับ ส่วน suspension stiffness เนี่ยมันก็จะเป็นระบบโหมดของโช้คนะครับ อันนี้ก็จะเป็น off road นะครับ เหมาะกับทางลุยสต็อกนะครับ แล้วก็ race suspension เลือกใช้ตามการขับขี่ของเราได้เลยนะฮะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยผมจะทำเป็นแบบสูงๆแล้วกันนะ เป็นแนวออฟโรดแล้วกันนะครับ แต่ก็เอาไปซิ่งได้ทุกที่นั่นแหละนะฮะ ก็เป็น monster เลยนะครับ อันนี้ต่ำๆให้ดูต่ำๆก็จะประมาณนี้นะครับ มา มาต่อกันที่ระบบยางนะครับ อันนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะว่าเราจะใช้เป็นแบบไหน ซึ่งแต่ละแบบนี่ต่างกันทั้งนั้นเลยนะครับ มาดู drag ครับ ปึ๊บนี่ล้อจะใหญ่นิดนึงนะ
Okay.
แบบ diff ครับ แบบ diff นี่ล้อแม็กจะใหญ่นะ ยางบางๆ ออฟโรดครับ ออฟโรดก็นี่เลย ว้าว ดูดีนะ แล้วเหมือนเนื้อยางมันก็เหมือนกันนะครับ แต่จะต่างกันที่ขนาดเฉยๆ normal ก็ประมาณนี้ race tire นะครับ มาดู race tire race tire กับ normal นี่คล้ายกันเลยนะ เพราะฉะนั้นยางที่ผมจะเลือกนั้นก็คือ
One eternity later.
Drift Tire แล้วกันนะทุกคนนะล้อแม็กมันกว้างดี เน้นเท่นะครับผม เอาละทุกคนครับ เราก็แต่งเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้ง performance body suspension แล้วก็ระบบล้อนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นที่ระบบความสวยงามภายนอกมา ก็มาเริ่มกันด้วย paint นะครับ ผมก็จะปรับเป็นสีขาวก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูนี่กันดีกว่า material นะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยมันมี reference อยู่นะ เขาทำแบบว่าให้มันดูเก่าๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่เลยฮะ สามสิบ Robux เราจะมาลองดูนะเนี่ย ตามรูปนี่เลยนะครับทุกคน เออ ลองดูดิว่ามันจะสวยแค่ไหน โอ้โห ซื้อมาแล้วทุกคนฮะ มา สาม สอง หนึ่ง มิง โอ้โห รถจับเด็กสุดโหดอุ้ยผมลืมไปหมุนไม่ได้รถจับเด็กสุดโหดขนาดแท้ครับทุกคนฮะโอ้โหเท่นะเด็กที่โดนจับขึ้นรถคันนี้เนี่ยบาดทะยักกินแน่นอนนะฮะก็เป็น material ที่สวยเลยนะครับแนวสนิมเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนสีดูนะทุกคนว่ามันจะส่งผลไหมอู้ส่งผลด้วยนะแต่ว่าผมก็จะใช้สีขาวแหละนะครับดูเหมาะสมที่สุดแล้วแต่งแบบนี้คิดว่าน่าจะไม่ถูกใจวัยรุ่นหลายๆคนนะมันดูโบราณเกินไปใช่ไหมแต่ถ้าว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพครับทุกคนมันมีล้ออีกฮะซึ่งเราจะเลือกล้อที่เท่ได้นะครับผมนี่เลยอัปเดตนี้เนี่ยมาเต็มนะครับมีล้อให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะฮะมันจะทำให้รถเราดูเท่ขึ้นมากๆซื้อครั้งเดียวก็ใช้ได้ตลอดไปกับทุกๆคันนะครับเอาละทุกคนครับขอผมเลือกสักครู่หนึ่งนะ
Approximately ten hours later.
เอาละฮะและนี่ก็คือล้อที่ผมจะใช้นะครับหลังจากเลือกอยู่นานนะ Point Luxury Rim นะครับนี่เลยว้าวไปครับเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนสีกันนะครับเปลี่ยนสีได้ด้วยนะซึ่งสีที่ผมจะเลือกใช้นั้นก็คือ
Fifteen minutes later.
สีเขียวสะท้อนแสงครับทุกคนว้าวตัดกับสนิมดีนะครับมามาต่อกันที่ไฟหน้านะฮะผมก็จะเลือกใช้เป็นสีฟ้าทั่วๆไปธรรมดาแล้วก็สีภายในนะครับ Underglow On อีก สองหมื่นห้าพัน นะฮะก็จะเลือกใช้เป็นสีแดงละกันนะจะได้ดูโหดๆน่าเสียดายนะฮะรถคันนี้ไม่สามารถเปลี่ยนสีเบาะภายในได้เอาละฮะทุกคนครับเท่านี้ก็เราก็แต่งครบหมดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเครื่องยนต์ความซิ่งความแรงแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกนะไปเดี๋ยวลงไปดูกันเลยดีกว่านะโอ้ว้าวมันช่างเท่ซะจริงๆครับทุกคนฮะข้างในดูแดงๆดูโหดๆนะแล้วก็ไฟหน้าสีฟ้ามาเลยโอ้โหสีตัดกันดีนะมาไปดูข้างในกันนิดนึงโหดำแดงครับดูน่ากลัวนะฮะเด็กเข้ามานี่มีร้องนะฮะมาเปิดประตูกันมานี่โอ้โห เฟี้ยวนะฮะอ่ะมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์แบบแต่งซิ่งแต่งเต็มกันนะครับสาม สอง หนึ่ง โอเค โดยรวมแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับรถตู้คันนี้นะทรงมันเท่นะแล้วก็แต่งได้เยอะขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะฮะชอบมากนะฮะว้าวไปครับทุกคนฮะภารกิจแรกของเรานะ จับเด็กแน่นอนไปเดี๋ยวไปหาเหยื่อกันครับ อุ๊ปส์ตรงนี้เหยื่อเต็มเลยครับทุกคนเหยื่อคนที่หนึ่งพาเมแลบปึ๊บโอ้โหได้มาแล้วครับหนึ่งคนฮะโอ้โห <laughs> จับเด็กได้แล้วครับหนึ่งคนฮะเอ้ยเอาคนนี้อีกเอาคนนี้อีกไม่รู้ว่าจะได้เอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ จับเด็กมา เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ถอยหลังลูดไป มาขอขอโอกาสหน่อยขอโอกาสให้รถตู้หน่อย รถตู้จับเด็กมือใหม่ เฮ้ยคนนี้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 วิ่งไปไหนเอ้ยจึ๊บ อุ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห <laughs> สองลายครับสองลาย นอนๆฮะวันนี้ มาครับมาดู drag race กันดีกว่าว่าเจ้ารถตู้สุดโหดคันนี้เนี่ยจะทำเวลาเท่าไหร่ไป ไปเลยโอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า วินะครับไปเร็วไปเร็วไปเร็วจะจบกี่วิเนี่ยสิบวิเหรอสิบวิครับโอ้โหไม่แรงเลยนะ โอ้ย สิบเอ็ดจุดสามแปด วินะครับโอ้ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเลยเหรออันนี้ใช่ชื่อปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับและนี่ก็คือความเร็วสูงสุดของเจ้ารถตู้คันนี้นะครับทุกคนสองร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแบบไม่กดในตัดแบบว่าแต่งเครื่องมาเต็มที่แล้วเอ้ยลืมเปิดไฟหน้าอู้เปิดไฟหน้าแล้วสวยขึ้นมาเดี๋ยวมากดในตัดดูว่าจะพุ่งขึ้นไปถึงสามร้อยไหมมาครับมาครับมาครับความเร็วไหลมาเรื่อยๆครับสุดแล้วทุกคนสองร้อยหกสิบนิดๆนะฮะ เอาละทุกคนครับตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มมืดสลัวสลัวเริ่มจะใกล้แจ้งแล้วนะฮะไปครับเดี๋ยวเราจะไปทำฉากแอคชั่นกันดีกว่านะ
Okay.
Let's go here we go โอ้ยทำไมรถมากันเต็มเลยแล้วตรงนี้ข้างหลังเราสองคันเลยเหรอ ไป กดไนโตรไปอย่าหยุดโอ้โหพระอาทิตย์กำลังมาเลยฮะ เราจะแบบฉากแอคชั่นรถตู้จับเด็กเหิน ตอนพระอาทิตย์กำลังอัสดง ไปเลยยาฮู ตูมเบีย ชนขอบทางไปอีกนิดนึงครับเหินต่อเนื่องครับเข้าซ้ายนี่มาโอ้โหเป็นไงครับ ดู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 ยังยังยังไม่หมดครับความซ่าของรถคันนี้เนี่ยมันยังมีต่อฮะ ไปเร็วครับไปเร็วครับฉากนี้แหละของจริงยาฮูโอ้โหโอ้โหหน้าแทบทิ่ม คือแบบมันช้าเกินอ่ะนะฮะเหินไม่ไกลเลย มาทุกคนมาตรงนี้กันดีกว่านะครับนี่เลยโอ้โหเราเคยทำไปแล้วนะแบบว่าเหินให้มาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างอืดนะฮะมาดูกันว่ามันจะไปไหวหรือเปล่านะตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะเด็กที่อยู่ในรถเนี่ยจะปลอดภัยหรือไม่นะฮะไป let's go เอาไงครับเอาไงครับเฮ้ยตูมเฮ้ยเฮ้ยตูมโอ้โห ปลอดภัยแฮะ ว้าว ก็ตรงเนี้ยไม่ว่ารถคันไหนมันก็คงคงมาได้นะทุกคนฮะเพราะว่ามันอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ามันค่อนข้างเออระยะมันค่อนข้างแบบว่าโอ้โหจริงๆมันก็กว้างนะถ้าในชีวิตจริงเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะเอาละฮะทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Muscle Van คันนี้นะครับหรือ Chevrolet Astro นะฮะโอ้โหเป็นรถที่มีเอกลักษณ์ดีนะส่วนตัวแล้วชอบนะฮะมันดูเท่ดีนะฮะแต่น้องๆหลายคนอาจจะไม่ชอบลายสนิมนะมันดูเก่าไม่ทันสมัยใช่ไหมฮะโอเคครับทุกคนรถจับเด็กคันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะเดี๋ยวผมขอกลับที่กบดานก่อนนะ นี่เลยฮะที่จอดรถผมแบบว่าการตำรวจเห็นนะอยู่ด้านล่างนี่เลยโอ้ตูมชนไปอีกทีหนึ่งนะ นี่ครับจอดตรงนี้ครับเนียนมากเลี้ยวเข้ามาครับเลี้ยวเข้ามาครับมุดตรงนี้เลยฮะจอดตรงนี้เลยครับโอ้โห เฉียบนะนี่คือความลับว่าทำไมตำรวจถึงจับเราไม่ได้นะฮะเพราะว่าเรานั้นมีที่กบดานที่ลึกลับซับซ้อนจริงๆเอาละครับทุกคนฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้อีกนะฮะอยากดูรถอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะและพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมลากันไปด้วยภาพกีฬามันๆนะฮะ
Here we go!
สาม สอง หนึ่งโยโยโย ตูม